ตัดทรงอะไรดีคะ
ขอน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ฝากด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย
อ๋อลืมบอก
โอ้
ผมของผมร่วงช่วยระวังเยอะ อะไรอ่ะ
โอ้ ฉันไม่ได้ถอนนะคะมันร่วงเองอะ
ผมของผมทุกเส้นมีค่ามากนะครับผมกลัวมันจะร่วงเลยแทบจะไม่ได้สระเลย
น่าจะจริงค่ะ
จะทำยังไงดีล่ะครับหนังหัวของผม
ใช้นี่เป็นไงคะ ATOMY แอปโซลูท แฮร์แคร์
แชมพูแก้ปัญหาผมร่วงเหรอมันจะไม่แรงกระตุ้นหนังศีรษะเหรอครับ
มันอาจจะเชื่อยากนะคะแต่ฉันก็เคยมีประสบการณ์หนังศีรษะอ่อนแอจนเป็นปัญหาหนักใจเลยล่ะค่ะแต่ฉันจะทนอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ค่ะฉันพิถีพิถันมากเพื่อหนังศีรษะในที่สุดฉันก็พบวิธีแก้ไขปัญหาค่ะนั่นก็คือ ATOMY แอปโซลูท แฮร์ แคร์ มีส่วนประกอบของสมุนไพรตะวันออกหลายชนิดที่ถูกบันทึกว่าเป็นสมุนไพรยาป้องกันผมร่วงในตำราธงอีโมกัมและยังมีส่วนประกอบในเฮโมฮิมที่ลูกค้าทานอยู่ทุกวันด้วยค่ะเป็นเฮโมฮิมในรูปแบบแชมพูก็ว่าได้ค่ะส่วนประกอบจากธรรมชาติมาผ่านกระบวนการหมักพิเศษเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันหนังศีรษะและเส้นผมและยังปกป้องเส้นผมดูแลสุขภาพหนังศีรษะอีกด้วยเป็นแชมพูที่อ่อนโยนใช้ได้อย่างไร้กังวลเลยค่ะ
อ๋อแต่ยังไงก็ขยี้เบาๆหน่อยนะครับ
อ๋อยังไม่เชื่อใช่ไหมคะเนี่ย
เออแล้วตัวแชมพูปราศจากซิลิโคนใช่ไหมครับ
แบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยค่ะคุณลูกค้าแชมพูช่วยทำความสะอาดหนังศีรษะไปแล้วส่วนทรีทเมนต์และ conditioner จะช่วยเติมสารอาหารให้กับเส้นผมอย่างเต็มที่เลยค่ะเป็นไงคะ
โอ้โห
ลอง test ดู
ต้องทดสอบ เฮ้ยขอขยี้อีก3 ทีโอ้สุดยอดเลย
ต่อจากนี้ก็สระผมทุกวันนะคะลูกค้าจะตัดทรงอะไรนะคะ
เฮ้ย น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ทำได้ใช่ไหมครับ
ลองดูค่ะ
ลองดูครับ
เซตที่ช่วยลดการหลุดร่วงผมร่วง ATOMY แอปโซลูท แฮร์ แคร์